อ้าวสวัสดีค่ะ พี่เอ๋ค่ะ วันนี้พี่เอ๋ก็จะพามาดูเจ้าตัวปาเจโร่นะคะ ตัว GT นะคะ อยู่ราคาอยู่ที่1,399,000นะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่เอ๋ก็ใส่ชุดแต่งนะคะ ให้กับคุณลูกค้าสเกิร์ตด้านหน้า ครอบไฟหน้าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กก็จะเปลี่ยนเป็นตัวล้อแม็กขนาด 20 นะคะ เดี๋ยวก็ใส่ตัว เจ้าตัวซุ้มล้อให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เราก็จะครอบดำให้เลยคือตัวกระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตัวทำเป็นคล้ายๆเหมือนตัวอีลิทนะคะ จะเป็นหลังคาดำนะคะ พี่เอกก็ จะใส่ให้คุณลูกค้า แล้วก็กาบข้างค่ะ กาบประตูข้างรอบเลยนะคะ รอบคันเลย แล้วก็ตัว กันรอยมือเปิดกันรอยนะคะนี่กันสาดนะคะ จะมีตัว โลโก้ปาเจโร่สปอร์ตให้ด้วยนะคะ มาดูด้านท้ายดีกว่าเนาะ นี่ด้านท้ายของเรา นี่แนว แบบนี้เลยนี่ เพจก็จะ wrap หลังคาให้นะคะ นี่แล้ว นี่คุณลูกค้าร้องขอค่ะ คุณลูกค้าร้องขอเป็นสติกเกอร์นะคะพี่เอกก็ติดให้คุณลูกค้าเลยสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เป็นไงคะ แนวแบบนี้นะคะ จะมีแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบบท่อเดียวท่อคู่อะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็ นี่ บอกพี่เอได้เลยพี่เอก็จะให้มีให้เลือกนี่โดยรอบนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเลยนะคะ แบบนี้ เป็นไงกันเอ่ย เห็นไหมคะ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,399,000แต่แต่งแบบนี้นะคะ แต่งแบบนี้คุณลูกค้าใช้เงินไม่มากค่ะนะคะ ดาวเริ่มต้นได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยแบบถูกให้นะคะไม่ทุกอาชีพไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าพนักงานเจ้าของบริษัทนะคะ หรือธุรกิจตัวเอง ออกรถกับพี่เอได้หมดเลย ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อพี่เอมาได้เลยค่ะ 098-5699444 พี่เอค่ะ อยู่ที่รุ่งเจริญสาขาตลาดไทยทีม E ค่ะ แล้วพบกันนะคะ